ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุขคนนี่แหละครับ ตรงที่อาจารย์ได้เดินจงกรมภาวนา ขอโชคลาภกับเราเทพเทวดา แผ่บุญแผ่กุศลแผ่เมตตาให้ นะครับ มื้ออื่นเป็นมื้อวันที่สิบสามอาจารย์สว่างจะบวงสรวงนะครับเด้อครับพี่น้องผู้ใดจะรวมบุญรวมกุศลกับอาจารย์ก็เชิญได้เอานิมนต์นะปู่เด้อนิมนต์ นิมนต์นะปู่นี่คือดวงเทพดวงธรรมครับเพิ่นมาคักอีหลีครับพี่น้องปู่แปดศอกเพิ่นก็มานำ เพิ่นสิให้อาจารย์บวงสรวงอยู่ตรงนี้ ขอโชคลาภกับเราเทพเทวดา ด้วยอานิสงส์ผลบุญครับพี่น้อง เอาพี่น้องนะครับ ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุขคนโอ้พี่น้องหนาวคักเด้อาจารย์เดินจงกรมอยู่สถานที่ตรงนี้รู้สึกว่าหนาวครับพ่อแม่เนาะพี่น้อง หนาวคัก ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องเอาอาจารย์มาอยู่สถานที่บ่อทอง พี่น้องอาจารย์กับฝันดีนิมิตดีนะครับอาจารย์มามือแรก อาจารย์กับฝัน เห็นลูกแก้ว ดวงแก้วลอยมา อาจารย์ก็ยกปืนขึ้นยิงดวงแก้วแตกกระจายเหมือนกับ เขาจับ เขาจุดพลุนี่ครับพี่น้องนั่นคือคืนแรกที่อาจารย์ฝันอาจารย์ก็ตีไว้แปดศูนย์หนึ่งแปดครับ เลขสามตัวอาจารย์ก็ตีไว้ก็คือ อ่า แปด สามหกแต่ว่าเลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันเนอะพี่น้องอาจจะแปดสามเก้าก็ได้ครับ คืนที่สองอาจารย์ก็มาฝันอีก อาจารย์ก็ฝันเห็นพอนะครับ อาจารย์ฝันเห็นพอ ของอาจารย์อาจารย์ว่างวดนี้จังได้ก็มาเก้า คันสิวิ่งก็วิ่งแปดกับวิ่งเก้าเด้อพี่น้อง นะครับฝากบุญฝากกุศลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี มื้ออื่นวันที่สิบสาม อาจารย์สิบวงสรวงขอโชคลาภกับปู่แปดศอก กับภูมิเจ้าที่ อ่า ไปสร้างเพราะตอนนี้อาจารย์กำลังสร้างตำหนักแน่สร้างวัดปาลีไร่แน่อาจารย์ก็เคยให้ อ่าคนถูกมาสิบสองล้านก็เคยให้มาแล้วครับพี่น้อง เอาพี่น้อง นะครับ อ่าอาจารย์ได้เสี่ยงเลขมงคลหนึ่งแปดเขาหอบเขาโคตรมาให้อาจารย์เป็นสอบเลยครับพี่น้อง นี่แหละอาจารย์ก็มั่นใจ เฮาสิมั่นใจคักก็คือบวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกนั่นล่ะครับพี่น้อง อ่าว่าเพิ่นสิย้ำตัวใดให้ตัวใด งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเต็มๆมือบวงสรวงปู่แปดศอกเพิ่นก็ได้นับคนมากันกี่คน มาทั้งหมด นะครับสิบห้าคนลูกศิษย์ลูกหาก็ถูกกันหลายครับพี่น้องอาจารย์มั่นใจว่าปู่เพิ่นต้องให้ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง เฮาได้เฮาต้องสร้างให้เพิ่นครับพี่น้องเอาจังไดอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนเด้อจังไดก็ขอให้โชคดีร่ำรวยครับพี่น้องสาธุรวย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  ครับนี่แหละเลขที่อาจารย์ได้ นิมิตไว้ไอ้หก กับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องอาจจะเป็นเก้าหนึ่งก็ได้ครับเอามืออื่นบวงสรวงขอโชคลาภนี่ลองไปวิเคราะห์เบิ่งพิจารณาญาณเบิ่งเด้อพี่น้อง อ่าเป็นแนวทางของเฮานะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่อาจารย์ได้ นอนก็คือตรงนี้ครับพี่น้องนอนอยู่นี่ภาวนาอยู่นี่เดินจงกรมอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อ่าเลาะธาตุเพิ่นนี่ละเอาโชคเอาลาภฝากพ่อพี่น้องเด้อ จังใดก็สาธุขอให้โชคดีนะครับนี่แหละครับเลขที่เสี่ยง ในคืนนี้ก็คือสิเสี่ยงอยู่แค่ สามหางครับพี่น้อง เอาขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีร่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมา <coughs> ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อพ่อพี่น้อง ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ อ่าขอสร้างขอแปลงขอโชคขอลาภ อ่าให้เป็นบุญเป็นบารมี เราเทพเทวดาภูมิเจ้าที่เจ้าฐาน อ่ามื้ออื่นสิบวงสรวงขอโชคลาภ สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆหกตัวตรงๆขอรางวัลที่หนึ่งสิได้ไปสร้างวัดป่าเลไล สิได้สร้างน้ำทำบุญให้เด้อภูมิเจ้าที่เจ้าฐานก็ดี ด้วยอานิสงส์ผลบุญนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นบารมี สาธุ โชคดีรวย เงินไหลน่องทองไหลมา นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้าน สาธุโชคดีรวยรวยเด้อขอให้ร่ำให้รวย งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้าบวงสรวงก็แตกบนแตกล่างเด้อพ่อพี่น้อง อ่าปู่เพิ่นนับคนก็ได้สิบห้าคนก็ออกห้าหนึ่งหนึ่งห้ากุ้งเน่าก็เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ครับพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องจังใดก็ขอให้โชคดีสาธุรวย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 